I Meaw Spอย สวัสดีค่ะ I Meaw Sp🧿il คลิปนี้จะมา spoil หนังเกาหลี Don't Buy Seller Target เป้าเชือด เรื่องราวของหญิงสาวที่อยากได้ของใหม่ราคาถูก ก็เลยตัดสินใจมาซื้อของจากเว็บไซต์มือสอง แต่กลับได้เจอกับฆาตกรโรคจิตที่คอยรังควานทำให้เธอเหมือนกับตกอยู่ในฝันร้าย เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงไปรับฟัง spoil กันได้เลยจ้า เริ่มเรื่องที่นางเอกวิศวกรสาวสวยกำลังโวยทีมช่างที่ทำงานผิดสเปค จนเธอโดนหัวหน้าตำหนิและให้เธอเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหาย แต่สิ่งที่นางเอกไม่ชอบใจเอาซะเลยก็คือเขามักจะเรียกเธอว่าที่รัก ในขณะที่คุยกันเรื่องงาน เพื่อนสาวคิดว่านางเอกดีเกินไปเลยโดนเอาเปรียบ และชงว่าไอหัวหน้าดูๆแล้วน่าจะแอบมีใจให้นางเอกแน่นอน แต่เธอบอกว่ามันเอาแต่บ่นเธอไม่หยุดจะเป็นความรักไปได้ยังไงพูดไม่ทันขาดคำไอหัวหน้างี่เง่าก็โทรมาจิกหัวใช้ขู่ว่าจะหักเงินเธออีกถ้าทำงานผิดพลาดนางเอกเซ็งที่ช่วงนี้อะไรก็ไม่เป็นดั่งใจหลังจากเสียเงินก้อนโตช่วงย้ายห้องเครื่องซักผ้าก็มาเจ๊งกระบงซ่อมไปก็คงไม่คุ้มเพื่อนเลยแนะนำให้ลองหาจากเว็บขายของมือสองเพราะว่าเธอเองก็ได้ของดีราคาถูกจากที่นั่นนางเอกรีบมาที่ไซต์งานเธอแปลกใจที่จู่ๆหัวหน้าก็โผล่มาทำดีซื้อของว่างมาให้แถมยังเสนอตัวจะไปซ่อมเครื่องซักผ้าให้ที่บ้านนางเอกรู้สึกอึดอัดใจเมื่อเขาเริ่มลบเล้าจะไปให้ได้ตอนนี้แต่โชคดีที่เพื่อนสาวเข้ามาขัดจังหวะและขอไปที่บ้านนางเอกด้วยหัวหน้าที่งัดนู่นแก่นี่อยู่สักพักก่อนจะบอกว่ามันเจ๊งไปแล้วคงจะซ่อมไม่ได้และตีเนียนจะขออยู่กับนางเอกอ้างว่าจะช่วยจัดห้องแต่ถูกสกัดดาวรุ่งจากกลางชิ้นเบิ่มอย่างเพื่อนสาวที่ขอให้เขากลับไปเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนางเอกเริ่มเข้ามาท่องเว็บไซต์มือสองจนได้มาเจอกับเครื่องซักผ้าสภาพดีราคาถูกเพราะว่าเจ้าของให้เหตุผลว่าจะย้ายไปต่างประเทศก็รีบทักข้อความและโอนเงินอย่างไวแต่พอของมาส่งมันกลับใช้งานไม่ได้นางเอกที่เริ่มหัวร้อนหนักกว่าเดิมเมื่อ search ดูและไม่พบบัญชีของผู้ขายติดต่ออะไรก็ไม่ได้ก็เริ่มรู้ทันทีว่าโดนหลอกให้เขาแล้วเธอตัดสินใจมาแจ้งความแต่กลับกลายเป็นว่ามีคนโดนหลอกแบบเธอวันหนึ่งเป็นร้อยๆรายและต้องใช้เวลานานในการสืบหาข้อมูลดังนั้นเธอทำได้เพียงแค่แจ้งเรื่องและรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเพื่อนสาวที่รู้เรื่องก็บอกให้ทำใจเพราะว่าตัวเธอเองก็เคยโดนหลอกแบบนี้ผ่านไปเป็นปีแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นางเอกเลยต้องมาลงเอยด้วยการผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนกับเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่แต่กว่าจะมาส่งก็อีกหลายวันเลยต้องหอบเสื้อผ้าพลุงพลังมาที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญนางเอกที่รู้สึกโกรธเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่เธอต้องมาเจอเรื่องบ้าๆแบบนี้ก็จัดการตามหาคนร้ายจากเว็บไซต์มือสองจนได้มาเจอกับประกาศขายสินค้าที่ให้เหตุผลในการขายว่าต้องการย้ายไปต่างประเทศซึ่งมันเหมือนกับเคสของเธอก็เลยรีบคลิกเข้าไปดูแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้โจรหัวหมอมันใช้ภาพในการลงข้อมูลส่วนตัวนั่นคือเหตุผลที่เธอ search ข้อมูลของมันเท่าไหร่ก็ไม่เจอนางเอกจัดการพิมพ์ต่อท้ายทุกโพสต์ของมันเตือนคนอื่นว่าไอ้นี่มันคือนักต้มตุ๋นแต่เธอกลับได้ข้อความแจ้งเตือนมาจากคนร้ายว่าถ้าไม่หยุดทำแบบนี้จะต้องโดนดี นางเอกที่โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงก็รีบพิมพ์ด่าระบายความแค้นที่ตัวเองโดนหลอกแถมมันยังไม่สำนึกนางเอกก็ขู่ว่าตอนนี้เธอได้แจ้งความไปแล้วอีกไม่นานมันจะต้องถูกตำรวจจับคนร้ายที่อ่านแต่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาทำให้นางเอกคิดว่ามันคงจะกลัวหัวหดแต่เธอไม่รู้เลยว่ากำลังจะเจอกับหายนะครั้งใหญ่วันต่อมานางเอกมาทำงานสายเพราะว่ามัวแต่ไฟพิมพ์ด่าคนร้ายจนดึกก็ถูกหัวหน้าตำหนิว่าเขาเคยเตือนเธอแล้วแต่คำพูดของเขามันทำให้นางเอกชะงักไปเพราะว่ามันเหมือนกับคำพูดของคนร้ายที่ได้พิมพ์โต้ตอบกับเธอเมื่อคืนจนทำให้นางเอกเริ่มสงสัยระหว่างวันก็มีสายจากคนแปลกหน้าที่โทรมาถามหาเครื่องซักผ้าแจกฟรีนางเอกที่เริ่มแปลกใจก็เข้าไปดูจนเจอประกาศแจกเครื่องซักผ้าและมีเบอร์ของเธอเป็นเบอร์ติดต่อแปะอยู่ในนั้นแว็บแรกนางเอกคิดจะตอบโต้คนร้ายบอกว่ามันเป็นโพสต์หลอกลวงจากมิจฉาชีพแต่ก็เปลี่ยนใจยุติปิดประกาศไปพอกลับมาบ้านก็ได้เจอกับกองทัพไรเดอร์ที่วิ่งมาเก็บเงินค่าอาหารทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นคนสั่งจนต้องติดป้ายหน้าห้องว่าเธอไม่ได้สั่งอาหารเป็นการโดนแกล้งพอมาแจ้งความว่าเป็นฝีมือของคนร้ายคนเดียวกันสายสืบบอกว่ามันตั้งใจจะสั่งสอนนางเอกที่ไปลองดีกับมันแต่นางเอกคิดว่ามันใช่เรื่องหรอที่จะให้เธออยู่เฉยๆทั้งที่โดนหลอกตำรวจหนุ่มที่เข้าใจและรับปากว่าจะทำการสืบสวนให้เร็วที่สุดสายสืบจูได้มาห้องของผู้ต้องสงสัยติดต่อยังไงก็เงียบกริบป้าเจ้าของห้องโทรไปก็ไม่มีคนรับเลยบอกให้เขารอจนกว่าจะติดต่อได้พอนางเอกมาถึงห้องเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าโน้ตที่แปะอยู่ที่ประตูได้หายไปก็รีบติดต่อหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคิดว่าเธอกังวลมากเกินไปแต่พูดไม่ทันขาดคำกองทัพไรเดอร์ก็ยกโขยงมาส่งอาหารให้ทั้งๆที่นางเอกไม่ได้สั่งเธอเลยตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อตัดปัญหาวันต่อมาก็มีช่างมาติดกล้องวงจรปิดให้ที่หน้าห้องเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนางเอกได้รับข้อความทักถามสารทุกข์สุขดิบจากแม่ก่อนจะลงท้ายด้วยการขอยืมเงินมาจ่ายค่าของเพราะว่าบัตรเครดิตมีปัญหานางเอกรู้สึกเอะใจก็รีบติดต่อกลับแต่กลับไม่มีคนรับสายก็เลยทักถามถึงพ่อเมื่อได้รับข้อความตอบกลับว่าตอนนี้พ่อไปทำงานแล้วก็ทำให้นางเอกรู้ทันทีเลยว่าคนที่เธอกำลังพิมพ์โต้ตอบอยู่ตอนนี้คือคนร้ายเพราะว่าพ่อของเธอได้ไปสวรรค์นานแล้วคนร้ายพอโดนจับโป๊ได้ก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เช็คประวัติของนางเอกให้ดีเพราะว่าตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับการคุยกับแม่ของนางเอกอยู่พอตกดึกระหว่างที่นางเอกกำลังคิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนนอนไม่หลับก็ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดเหมือนกับว่ากำลังมีคนกดรหัสผ่านเข้ามาในห้องของเธอนางเอกรีบวิ่งมาดูก็ต้องตกใจเมื่อจู่ๆประตูก็ถูกเปิดออกพร้อมกับชายแปลกหน้าที่พยายามจะเข้ามาในห้องอ้างว่าเธอเป็นคนติดต่อให้เขามาหานางเอกไม่เข้าใจว่ามันพูดเรื่องอะไรเธอกลัวจนลนลานขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจในขณะที่ชายแปลกหน้าทำหน้าหื่นพยายามจะเข้ามาในห้องแต่โชคดีที่ติดตัวล็อกด้านในก็เลยเข้ามาไม่ได้นางเอกได้รับข้อความจากคนร้ายส่งมาเยาะเย้ยว่าเป็นผลงานของมันเธออยากจะจบเรื่องทั้งหมดต้องโอนเงินแสนห้ามาให้มันภายในห้านาทีและแล้วหน้าจอมือถือก็เริ่มนับเวลาถอยหลัง นางเอกทั้งกลัวทั้งสับสนมือไม้สั่นค่อยๆกดเข้าไปในแอปธนาคารแต่ก็ยังไม่ได้โอนจนเวลาที่ค่อยๆนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนครบห้านาทีก็มีเสียงติ๊ดๆที่ประตูก่อนจะถูกเปิดออกอีกครั้งพร้อมกับชายแปลกหน้าคนใหม่ที่บอกว่าเธอเรียกให้เขามามีอย่างว่าด้วยกันนางเอกที่กลัวจนร้องไห้ออกมาสักพักก็มีเสียงตุ๊บตับจากด้านนอกเป็นฝีมือของสายสืบที่เข้ามาช่วยเอาไว้ก่อนจะนำตัวไอ้หื่นมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำเขาที่พูดหน้าตาเฉยบอกว่าได้รับคำเชิญจากนางเอกว่าต้องการจะมีคืนที่เร่าร้อนตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกแต่หลังจากที่เธอได้ส่ง ไอ ดีทักข้อความมาหาบอกว่าอยากจะมีช่วงเวลาดีๆกับผู้ชายคนอื่นตอนที่แฟนหนุ่มไม่อยู่พร้อมกับส่งคลิปว่าวิวมาให้ก็เลยคิดจะเล่นด้วยก่อนจะพูดไม่พอใจที่ถูกจับมาเพราะมั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์สายสืบจูได้ตรวจสอบข้อความในมือถือก็เลยรู้ว่าไอ้หื่นมันเป็นสมาชิกในกลุ่มเว็บลามกเถื่อนก็เลยจัดการสั่งสอนและด่าซะเละตกดึกนางเอกก็ได้รับข้อความจากคนร้ายที่ส่งประวัติของเธอมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันว่าเกิดที่ไหนทำอะไรยังไงจบจากโรงเรียนอะไรนางเอกที่เริ่มทนไม่ไหวที่โดนคุกคามก็เลยมาขอร้องให้ตำรวจไปจับกุมคนร้ายแต่ก็ได้คำตอบจากสายสืบจูว่าเขาเคยไปมาแล้วก็ไม่พบใครเธอได้ลบแล้วขอให้เขาไปที่บ้านคนร้ายด้วยกันอีกครั้งสายสืบจูที่ทำท่าจะปฏิเสธแต่พอเห็นมือของนางเอกที่สั่นเทาไปด้วยความหวาดกลัวก็เลยตัดสินใจมาตรวจสอบอีกครั้งโดยครั้งนี้มีป้าเจ้าของห้องมาเปิดห้องให้เมื่อเข้ามาด้านในก็พบแต่ห้องที่ว่างเปล่าเหมือนกับไม่มีใครอยู่มีเพียงตู้แช่เย็นที่วางอยู่มุมห้องพอเปิดออกดูก็ต้องผงะเมื่อพบว่าด้านในมีศพของคนร้ายแช่อยู่ในนั้นหลังจากที่สืบประวัติการโทรของผู้ตายก็พบว่ามีการติดต่อซื้อขายของมือสองเพราะว่าต้องการจะขายเพราะว่าจะย้ายไปต่างประเทศจนเพื่อนสนิทที่เห็นผิดสังเกตก็เลยทักมาถามก็ได้ข้อความตอบกลับจากผู้ตายว่ากำลังจะไปปูซานหลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกรายการสุดท้ายที่มีการเคลื่อนไหวก็คือการซื้อตู้แช่แข็งจากเว็บไซต์มือสองย้อนไปก่อนหน้านี้ผู้ตายได้รับข้อความจากหญิงสาวที่สนใจของและต้องการจะเข้ามาตรวจสอบดูก่อนตกลงซื้อขายแต่พอเวลาจริงกลับกลายเป็นชายหนุ่มที่อ้างว่าเป็นน้องชายมาแทนพี่สาวที่ติดธุระเมื่อถึงเวลาจ่ายเงินคนร้ายก็ออกลายจัดการฆ่าเหยื่อและใช้มือถือของผู้ตายในการทำธุรกรรมขายของในห้องหมดเกลี้ยงสายสืบที่คิดว่าคนร้ายรายนี้วางแผนมาอย่างดีก็สั่งให้สายสืบหนุ่มช่วยหาเคสที่คล้ายกันเขาคิดว่าคดีก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันแต่สายสืบรุ่นพี่ที่ยังไม่อยากปักใจเชื่อเพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานเมื่อได้เรียกผู้เสียหายคล้ายกับเคสของนางเอกมาสอบถามเธอบอกว่าได้เจอกับคนร้ายที่เว็บไซต์ขายของมือสองหลังจากที่เธอโอนเงินค่าสินค้าก็ไม่มีของมาส่งติดต่อคนขายก็ไม่ได้จนเธอบังเอิญได้ไปเจอกับกระทู้สินค้าที่มีเบอร์เดียวกับคนร้ายด้วยความโกรธก็เลยเขียนเตือนคนอื่นว่ามันเป็นโพสต์ของนักต้มตุ๋นและตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเธอก็เหมือนตกอยู่ในฝันร้ายเธอโดนมันก่อกวนโดยการส่งไรเดอร์มาเก็บค่าอาหารทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นคนสั่ง ส่งข้อความมาทุกช่องทางสื่อโซเชียล มันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวของเธอ และของในบ้านก็จะหายไปทุกครั้งที่เธอกลับมาจากที่ทำงาน เธอรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดที่มันโพสต์เป็นของปลอม และสร้างตัวตนว่าเป็นผู้หญิง จนกระทั่งมีวันหนึ่งที่มันบุกเข้ามาหาเธอถึงที่บ้าน เธอตกใจหวาดกลัวแทบเป็นบ้า ต้องหนีเอาตัวรอดจากคนที่คอยจับตาเธออยู่ตลอดเวลานางเอกตัดสินใจมาทำเรื่องขอย้ายออก แต่ระหว่างนั้นก็ต้องกลับมาพักห้องเดิมทำให้เธอเริ่มหวาดระแวงผู้คนรอบข้าง เพื่อนสาวที่รู้สึกเป็นห่วงก็เลยชวนนางเอกมาพักอยู่ด้วยกัน แต่นางเอกที่ไม่อยากรบกวน เพราะว่าเพื่อนอาศัยอยู่กับครอบครัวสามี และตอนนี้เธอเองก็มีตำรวจคอยดูแลอยู่ ถึงแม้จะพูดไปแบบนั้น แต่ว่าความกลัวของนางเอกไม่ได้ลดลงเลย แต่กลับเพิ่มมากขึ้นเมื่อจู่ๆไอหัวหน้าก็ตามมาถึงบ้าน บอกว่าเป็นห่วงหลังจากที่รู้เรื่อง ก็เลยจะมาอยู่เป็นเพื่อน เขาพยายามจะเข้ามาในห้องจนเริ่มคลั่งและโวยวาย แต่นางเอกได้ปฏิเสธว่าเธอต้องการอยู่คนเดียว หลังจากที่ไล่หัวหน้าไปได้ เธอก็ต้องช็อกเมื่อเข้ามาเพราะว่าในห้องน้ำเปียกแฉะ เหมือนกับว่ามันมีคนเข้ามาใช้ ในห้องครัวต่างเต็มไปด้วยอาหารกระป๋องมาม่าและของกินต่างๆที่ถูกแกะเปิดกระจาย พร้อมกับคอมพิวเตอร์ที่เปิดขึ้นเอง คนร้ายได้พิมพ์ข้อความตอบโต้บอกว่าวันนี้นางเอกกลับถึงบ้านเร็วจัง ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบแต่กลับไม่พบร่องรอยของคนร้าย มีเพียงภาพจากกล้องวงจรปิด พบผู้ชายสวมหมวกกันน็อกที่มาหยิบ เอส ดี card จากกล้องวงจรปิดหน้าห้องไปนางเอกที่นอนฝันร้ายผวาขึ้นมาตื่นที่โรงพัก ก่อนจะสลบไปและถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาล ตำรวจหนุ่มได้ไปตรวจสอบคดีฉ้อโกงทางออนไลน์ ก็เจอเคสที่คล้ายๆกัน จนรุ่นพี่สงสัยว่าทำไมผู้ต้องสงสัยถึงไม่ถูกสอบสวน สายสืบหนุ่มบอกว่าคดีฉ้อโกงแบบนี้มีเยอะมาก อีกทั้งไม่มีเบาะแสก็เลยถูกมองข้าม ทางด้านนางเอกหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลก็รีบเดินทางกลับไปทำงาน แต่ระหว่างนั้นก็ได้รับสายจากคนร้ายที่ใช้โปรแกรมดัดเสียง โทรเข้ามาข่มขู่นางเอกได้ขอร้องให้เขาหยุดก่อกวนเธอสักที มันเลยยื่นข้อเสนอของเงินสดสามแสนเพื่อแลกกับการหยุด แต่ถ้าคิดตุกติกแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจ มันจะเล่นงานเธอให้หนักกว่าเดิมนางเอกตัดสินใจปิดมือถือตามที่มันสั่งก่อนจะมากดเงินสดให้คนร้าย สายสืบจูที่มาดักซุ่มอยู่ใกล้ๆที่พักนางเอก ก็รีบติดต่อหาหลังจากทราบว่าเธอออกจากโรงพยาบาลแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ระหว่างนั้นสายสืบหนุ่มที่ได้พบเบาะแสจากประวัติการโทรของเหยื่อ เมื่อเช็คพิกัดดูก็รู้ทันทีว่ามันคอยดักซุ่มเหยื่อทุกครั้งที่มันไปส่งของ ก็รีบติดต่อหาสายสืบรุ่นพี่ แต่ระหว่างนั้นเขาได้ถูกคนร้ายบุกเข้ามาล็อกคอจนสลบคารถ หลังจากทางสะดวก ไอ้คนร้ายมันก็รีบขึ้นไปที่ห้องของนางเอก กดรหัสด้วยความชำนาญ แต่ก็ต้องชะงักเมื่อได้เจอกับหัวหน้าของนางเอก ที่มาแอบดักรอเพราะว่าอยากจะขอโทษกับเรื่องวันก่อน เขารีบโวยวายใส่คนร้าย เพราะคิดว่ามันเป็น stalker ที่มาสะกดรอยตามนางเอก เพราะว่าแอบชอบเธอเหมือนกับเขา จนได้เกิดการต่อสู้กัน นางเอกกลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้า จนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่เพดาน มันเป็นกล้องวงจรปิด ไม่ได้มีเฉพาะในห้องรับแขก แต่มันมีอยู่ทุกมุมในห้อง เธอเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนได้ไปพบกับศพของหัวหน้าที่นั่งอยู่ข้างเครื่องซักผ้านางเอกตกใจเมื่อรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ด้านหลัง ชั่วอึดใจหนึ่งเธอรีบวิ่งหนีแต่กลับถูกคนร้ายกระชากผมจนหงายหลังไปนอนกับพื้น ทำให้เธอได้เห็นหน้าคนร้ายมันชัดๆจนได้รู้ว่ามันคือคนเดียวกับช่างที่มาติดกล้องวงจรปิดคราวก่อนตำรวจหนุ่มที่เพิ่งมาถึงก็ตกใจเมื่อพบว่าสายสืบรุ่นพี่ตอนนี้สลบอยู่ในรถและคนร้ายก็กำลังขับรถพาตัวนางเอกออกไปด้านนอกเขารีบไล่ตามคนร้ายและเรียกกำลังเสริมมาตามจับสายสืบหนุ่มที่ไล่บี้คนร้ายมาติดๆในขณะที่สายสืบจูที่เพิ่งได้สติก็รีบขับรถตามมาคนร้ายที่รีบขับรถหนีแบบไม่คิดชีวิตพร้อมกับนางเอกที่สลึมสลือจากยาสลบเธอพยายามจะเข้าไปล็อกตัวคนร้ายในขณะที่สายสืบหนุ่มก็เร่งแซงเข้ามาเบียดเพื่อให้มันหยุดแต่จู่ๆกลับมีรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนอย่างแรงทำให้รถของสายสืบและคนร้ายกระเด็นพลิกคว่ำสายสืบจูรีบวิ่งไปดูรุ่นน้องในขณะที่คนร้ายตอนนี้กำลังกระเสือกกระสนหนีออกจากรถนางเอกพยายามล็อกตัวมันเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ผลเมื่อสายสืบจูมาถึงคนร้ายก็ได้หนีหายไปแล้วเหลือแต่นางเอกที่ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดพวกเขาได้ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลหมอแจ้งว่าสายสืบหนุ่มอาการโคม่าในขณะที่นางเอกไม่เป็นอะไรมากหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลเธอก็เก็บตัวอยู่ในห้องจนได้รู้ข่าวจากสายสืบจูว่าตอนนี้สายสืบหนุ่มได้เสียชีวิตไปแล้วนางเอกที่เดินเหม่อลอยพอได้ยินคนพูดถึงการซื้อของจากเว็บไซต์มือสองที่เจ้าของต้องการขายเพราะว่าต้องไปต่างประเทศก็ทำให้เธอนึกอะไรขึ้นได้ว่าแทนที่เธอจะอยู่เป็นเป้านิ่งให้คนร้ายมาตามหาจนเจอก็สู้วางแผนล่อให้มันมาหาและจัดการในรวดเดียวนางเอกเริ่มเข้าไปเช็คในเว็บไซต์มือสองสมัคร ไอ ดี ใหม่และทำตัวเป็นลูกค้าที่นัดเช็คของก่อนชำระเงินแต่เพื่อนสาวที่ได้เตือนเพราะรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปแต่นางเอกบอกว่ามันคือทางเดียวที่จะจับคนร้ายได้สายสืบจูที่คอยตามดูนางเอกทุกครั้งที่มีการนัดรับสินค้าจนกระทั่งวันนี้นางเอกมีนัดรับของกับนักเรียนสาวแต่สายสืบที่ยังไปไม่ถึงเพราะว่ารถติดนางเอกตกใจเมื่อเห็นว่าคนที่มาไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายที่อ้างว่าน้องสาวติดธุระก็เลยให้เขามาแทนนางเอกพอได้เห็นหน้าก็จำได้ทันทีว่ามันคือคนร้ายสายสืบจูที่อยู่ในสายก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติก็ตัดสินใจทิ้งรถรีบวิ่งมาหานางเอกคนร้ายได้แนะนำสินค้าบอกว่ามันเป็นของมือสองสภาพใหม่ที่แทบไม่เคยใช้งานนางเอกที่ทำใจดีสู้เสือเลยบอกว่าอยากจะเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินเพื่อเป็นการถ่วงเวลาจนกว่าสายสืบจะมานางเอกรีบโทรไปรายงานยืนยันว่ามันคือคนร้ายที่รออยู่ด้านล่างแต่ว่าจู่ๆมันก็หายตัวไปนางเอกค่อยๆเปิดประตูออกมาจนถูกคนร้ายกระชากประตูพร้อมกับโปะยาสลบเพราะว่ามันเองก็จำนางเอกได้ตั้งแต่ทันทีที่เห็นหน้ามันเดินสำรวจไปทั่วๆห้องแต่พอกลับมานางเอกที่นอนหมดสติก็หายตัวไปนางเอกที่รีบหนีมาทางระเบียงเอามือดันประตูไม่ให้คนร้ายที่กำลังคลั่งเข้ามาเธอกรีดร้องสุดเสียงด้วยความกลัวบอกผ่านทางโทรศัพท์ขอให้สายสืบรีบมาไวๆก่อนจะผวาเมื่อคนร้ายมันทุบกระจกจนแตกและเตรียมเข้ามาประชิดตัวนางเอกเลยขู่ว่าตอนนี้ใบหน้าของมันได้ถูกเปิดเผยแล้วทุกคนจะได้รู้ความจริงมันได้หันไปด้านหลังก็ได้พบกับกล้องวงจรปิดที่กำลังบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะหันกลับมาด้วยสีหน้าที่เย็นชาค่อยๆเดินตรงไปหาเธอแต่โชคดีที่สายสืบจูเข้ามาขวางเอาไว้หลังจากที่ซัดกันสเลแต่ว่าสายสืบกลับสู้แรงคนบ้าอย่างคนร้ายไม่ไหว มันที่เตรียมใช้ประแจทุบไปที่หัวของสายสืบแต่ก็ต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกนางเอกจัดการยิงรัวด้วยปืนตะปูจนหมดแม็กไอ้โรคจิตที่ตายยากตายเย็นก็รีบพุ่งตัวมาซัดนางเอกจนสลบเหมือดระหว่างที่มันกำลังจะจ้วงแทงให้ตายก็ถูกสายสืบจูเข้ามาขวางล็อกตัวมันดิ่งลงไปทางระเบียงจนร่างทั้งสองคนหล่นลงมากระแทกรถด้านล่างไอ้โรคจิตที่ยังไม่ตายมันได้ฮึดแรงกำมีดเตรียมจ้วงสายสืบแต่นางเอกที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาล็อกแขนคนร้ายเอาไว้ระหว่างที่มันกำลังแหกปากยื้อกับนางเอกสุดแรงก็ถูกสายสืบจูที่รวบรวมแรงที่เหลือเอามืออุดปากมันเอาไว้ทำให้มันตายจากการขาดอากาศหายใจหลังจากวันนั้นนางเอกได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังเพราะว่าฆาตกรได้ใช้ช่องทางทางออนไลน์เพื่อล่อลวงเหยื่อบางรายที่ลงเอยด้วยการถูกฆ่าและนำของออกมาขายถึงแม้จะมีการปิดคดีไปแล้วแต่ก็ยังมีคนร้ายที่อาศัยช่องโหว่เพื่อก่อเหตุหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการรับชมและรับฟังนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะดีใจที่ได้อยู่เป็นเพื่อนกันสวัสดีจ้า